ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้ค-แผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู โช้ค-แผงคอของ forza350 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันยังไง วันนี้เล่นของแข็งหน่อยครับ พวกนี้มันจะแข็งนะครับพวก Forza พวก X-Max พวก Lead PCX นี่ก็แข็งครับ แล้วคันเนี้ย เขาโหลดด้วย โหลดโช้คมา ประมาณ1นิ้วครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าโหลดแบบเนี้ยโหลดแบบดันโช้คขึ้นมาเนี่ย มันไม่สามารถใส่น็อตล็อกโช้ค ล็อกแกนโช้ค2ตัวได้นะครับ ที่ใส่2ตัวได้เนี่ยอันนี้เขาเจียน็อตให้มันเล็กลง ทำให้เวลาขันนะครับ เวลาดัดไปแล้วน็อตมันยืดนะครับเวลาขันต้องระวังมากนะครับ ถ้าขาดขึ้นมานี่โอ้โห น็อตแท้นี่ตัวหลายบาทเลยต้องมาเจียอีกเจียใช้เสียเวลามากครับ ก็ผมเริ่มจาก การดัดหยาบก่อนนะครับ ผมจะไม่ถอดโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับดัดไปพร้อมๆกันเลย แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอครับดัดอยู่4ตัว อันนี้คือแนวแกนโช้คแผงคอครับที่วัดอยู่ วัดแบบนี้นะครับแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับดัดก่อน2รายการนี้ ดัดไปวัดไปเช็คไปครับ มันค่อนข้างจะแข็งครับโช้คพวก Forza พวก X-Max พวก PCX พวกนี้ครับ Honda Lead ก็แข็งครับแข็งมาก ดัดแล้วปล่อยในคืนที่เก่าเลยดัดแล้วปล่อยอยู่ที่เก่าไม่ไปไหนเลย ต้องดัดฝืนมากครับดัดฝืนแรงสู้แรงหน่อย ดัดเหมือนพวก เวฟพวกคลิก พวกมีโอฟีโน่นี่ไม่ได้ครับมันไม่ขยับเลย ดัดไปวัดไปครับคอยวัดไปตลอดครับมันจะได้ไม่หนีไปไกล ถ้าเราไม่วัดไว้เดี๋ยวหนีไปไกลแล้วเขียดแก้ครับ ใช้เวลาแก้นานอยู่ ใช้เวลาวัดมันจะเพลินจะมากกว่าเวลาดัดอีก ถ้าเราไม่วัดเราก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะดัดไปทางไหน การวัดเพื่อจะให้เราเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องดัดไปทางไหนครับถ้าไม่วัดก็ไม่รู้จะดัดยังไงเนาะ วัดตลอดดัดตลอดวัดตลอดดัดตลอด ดัดไปวัดไปเช็คไปครับเล็งไปด้วย นี่เอามาเช็คดูครับ ได้หรือเปล่า มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการให้มันเป็นไหม เช็คให้หมดเลยนะครับ เพื่อ ที่ว่าเราจะได้ประเมินสถานการณ์ถูกว่าเราจะดัดไปทางไหนต่อ โอเคครับระนาบยังไม่ได้ มันต้องดัดหลายรอบหลายครั้งหน่อยครับแต่ทีหน่อย กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยมันไม่บางทีไม่ขยับเลยกดอะ วัดดูเหมือนเดิมวัดดูเหมือนเดิม วัดแล้วก็ดัดครับ ดัดแล้วก็วัดวัดแล้วก็ดัดดัดแล้วก็วัด ดัดแล้วไม่วัดเราก็จะไม่รู้ครับว่ามันได้หรือไม่ได้ อันนี้ต้องขี่โกงเลยนะครับ มันบังคับให้เราขี่โกงแล้ว ดัดไปวัดไปครับ มันค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับ ดัดบางทีมันก็ไม่มาเลย บางทีมันก็ เราก็ กดมันสักเกินอีก มันไม่ยอมมาเลยกดซะแรงเลย กระบอกโช้คอย่าลืมหาอะไรรองด้วยนะครับ เล็งดูก่อนครับ ก่อนที่เราจะ เอาออกไปวัด เล็งไว้ได้ใกล้เคียงหน่อย ลองเช็คดูครับว่าอันไหนได้ไหนไม่ได้ พวกนี้มันแข็งครับแข็งมากๆเลยโช้คเลย ดัดที่ไม่ไปเลยไม่ขยับเลย พอปล่อยมันคืนปล่อยมันคืน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอครับ4ตัว แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบครับ แล้วก็ฉากครับเช็คอยู่เนี่ย คันนี้ฉากของแผงคอไม่คดนะครับ ถ้าดัดให้เสร็จก็คือเสร็จเลยอะ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค ฉากแผงคอไม่ต้องดัดครับ เช็คละมันไม่เป็นไร มันนิดนึงอะ ไอ้นิดนึงนี่แหละ ทำให้เสียเวลานาน นี่วัดแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอ วัดเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะดัดไปทางไหน เล็งด้วยครับดัดไปเล็งด้วย เราจะยกขึ้นยกลงน้อยครั้งหน่อย ถ้าไม่เล็งเลยมัน จะยกขึ้นยกลงหลายรอบ โอเคถ้าได้แล้ว ก็รีเช็คส่วนที่เหลือเลยครับ แค่แผงคอไม่เป็นไร ฉากของโช้ค เวอร์เนียร์แล้วก็ด้านหน้า โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ